สวัสดีพี่ทุกคนครับผมสวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับผมวันนี้มีประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับน่าจะจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำนะแล้วก็ตลาดคริปโตที่กำลังคึกคักเลยในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับแนวโน้มกันแล้วกันว่าปัจจุบันตอนนี้ทองคำนะครับแล้วก็ BTC นะครับหรือว่าตลาดคริปโตโดยรวมเนี่ยนะครับว่ามีความ volume มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะทิศทางเป็นยังไงบ้าง BTC เนี่ยสามารถที่จะพุ่งไปถึง 200,000 เหรียญได้ไหมและทองคำจะสามารถที่จะขึ้นไปราคา 3,700 ได้ไหมคือ all time high นั่นเองเนาะนะครับก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตแล้วกันเนาะนะครับกับช่วงนี้เวลานี้เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ทองคำก็ลงมา Bitcoin นะครับตลาดคริปโตก็ลงมาเหมือนกันโอกาสที่มันจะกลับขึ้นไปเนี่ยจะมีไหมนะครับเดี๋ยวไลฟ์นี้นะผมจะมาลองวิเคราะห์ให้ดูแล้วกันเนาะนะครับมาดูแนวโน้มว่าความน่าจะเป็นยังไงกันบ้างคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ตลาดทองคำเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับผมคาดการณ์ไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะลงสุดท้ายก็คือลงมาตามที่คาดการณ์ไว้คือตลาดทองคำเนี่ยนะครับต้องบอกแบบนี้ time frame week กับ day เนี่ยมันคือการ sideway จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยกรอบเนี่ยครับคือกรอบ sideway ของทองคำทองคำเนี่ยสามารถ sideway ได้ตั้งแต่ 3,400 ไปจนถึงประมาณ 3,100 อ่ะนี่คือกรอบ sideway ของเขาซึ่งใหญ่มากๆทีนี้พอมันใหญ่มากๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นในการเคลื่อนที่สังเกตไหมว่าช่วงเนี้ยทำไมสัปดาห์นี้ราคามันเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงแล้วก็ช้าๆไม่ค่อยได้มี volume อะไรเท่าไหร่เลยวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับวิ่งน้อยมากๆในแต่ละวันเนี่ยคือวิ่งน้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับเมื่อ 2-3 เดือนก่อนช่วงต้นปีเนี่ยคือตลาดทองคำเนี่ยคึกคืนมากๆจากช่วงเห็นไหมที่เขาไหลขึ้นเรื่อยๆไต่ไหลขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแต่สังเกตว่าช่วงนี้คือการพักตัวมากๆเลยต้องบอกทุกคนแบบนี้ครับตอนที่ราคาทองคำเนี่ยครับมันวิ่งขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้เรียกว่าการราคาเนี่ยวิ่งเป็นเทรนด์ strong เป็น strong trend คือเอาง่ายว่าราคาเนี่ยมันคือเกิดการ movement แท่งเขียวๆเนี่ยนะครับค่อนข้างรุนแรงแต่พอหลังจากที่นะครับเกิดแท่งการทิ้งไส้ของ time frame week เนี่ยของแท่งนี้นั่นบ่งบอกถึงพอราคามันเกิดการเทขายอย่างรุนแรงทำให้ตลาดภาพรวมเนี่ยเกิดการพักตัวราคาทองคำก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนนะครับเมษาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพักตัวยาวเลยจนถึงปัจจุบันตอนนี้ถ้าเรา drop เข้าไป time frame day เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าตลาดทองคำเนี่ยคือพักตัวค่อนข้างยาวเลย movement ขึ้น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 สักพักหนึ่งลงนะครับแล้วก็ขึ้นขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงขึ้นลงขึ้นลง sideway เนี่ย 2-3 วันละเนี่ยในสัปดาห์นี้เปิดมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็คือ sideway เมื่อวานก็ sideway นะครับวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะอืดๆนิดนึงตลาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าตั้งแต่ใน low time frame ตั้งแต่ 4 ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยขาลงได้เปรียบอยู่เหตุผลที่ขาลงได้เปรียบนะครับเพราะว่าเนื่องจากให้เราคิดแบบนี้ครับในชุดนี้เราจะเห็นไหมว่า high ของทองคำเนี่ยไม่สามารถทำสูงกว่า high เดิมได้ถ้าราคามันมี movement นะครับที่สามารถเบรกชุดนี้ออกไปได้เนี่ยทองคำมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อนะครับก็คือเทรนนั้นสมบูรณ์แบบนั่นเองแต่พอเป็นลักษณะแบบนี้ทำ high ที่ต่ำลงเนี่ยนะครับเลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถกลับลงมาที่เดิมได้คือจุดที่เขาขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวรับนี้นะครับแนวรับตรงนี้หรือแม้กระทั่งกลุ่ม ตรงนี้ก็สามารถนับเป็นนะครับจุดรับได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็มี imbalance ทั้งหมด ฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยมองว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆสไลด์ตัวเองลงมาเรื่อยๆได้ เลยทำให้ใน low time frame ตั้งแต่ 4 ชั่วโมงลงไปเนี่ยนะครับเมื่อเช้านี้ผมก็เลยนะครับ bias ที่จะ sell ทองคำลงมา แล้วปัจจุบันนี้ก็คือลงมาแล้ว ถ้าใครที่เล่นในทองคำช่วงนี้อาจจะต้องใช้ time frame นะครับ 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 15 นาที 5 นาที แล้วก็ 1 นาทีในการเล่น ราคามันจะ sideway อยู่แบบนี้แหละนะครับยังไม่วิ่งไปไหนไกล ฉะนั้น mindset ของการเทรดทองคำณปัจจุบันตอนนี้ ในช่วงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามีโอกาสที่ราคาจะกลับไปนะครับ3,700 ได้ไหมหรือว่าจะ all time high ได้ไหมมันต้องเกิดภาพอะไรขึ้น แต่ณปัจจุบันตอนนี้สำหรับใครที่เข้ามาเทรดตลาดทองคำคุณจะต้องเก็บกำไรให้เร็ว เหมาะกับการ day trade มากๆ ใครจะถือทองคำ run trend ตอนนี้เหนื่อยเลยทำไมถึงบอกว่าเหนื่อยทุกคนคิดดูง่ายๆแล้วกัน สมมตินะเข้า sell ตรงนี้มาเห็นไหมครับเห็นไหมย้อนกลับไปกี่วันเนี่ยตั้งแต่วันที่ 8 กว่าจะลงเนี่ยปาเข้าไปวันที่ 11 เนี่ยจะ run trend ไม่ได้เลย run ทดก่อน พอราคาลงมาอีกปุ๊บกลับขึ้นไปอีกแล้ว ราคาลงไปอีกย้อนกลับมา ลงไปอีกย้อนกลับมาย้อนกลับมา แล้วก็ลงอีกแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็ลงอีกงั้นเท่ากับว่าในช่วงนี้นะครับตลาดทองคำไม่ควร run trend ให้เก็บกำไรในแต่ละวันได้เลยนะครับได้ออเดอร์ถึง target เก็บกำไรเลย อย่างเมื่อวานนี้ผม sell มานะฮะบริเวณด้านบนนี้ ผมก็ลงมาเก็บกำไรแถว low นี้เลย คือเมื่อวานนี้นะครับก็คือเนื่องจากราคาทองคำเนี่ยอย่างที่บอกว่า bias เนี่ยหรือภาพรวมเนี่ยตลาดใน time frame เล็กเนี่ยมันยังลงอยู่เลยทำให้ในช่วงนี้ก็ยังเทรดลงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาเนี่ยกลับขึ้นไป ถ้ายังไม่ผ่าน high นี้ก็ยังลงอยู่นะ ใครที่จะโฟกัส sell เนี่ยถ้าราคาทองคำไม่สามารถผ่าน high เดิมได้นะ sell นะครับ sell ทุกคน sell เลยเอาไว้เหนือ high นี้เลย คือราคาเนี่ยอาจจะเด้งกลับขึ้นไป แล้วก็กดลงมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของก็รอให้ราคาเนี่ยย้อนกลับขึ้นไปด้านบน แล้วก็หาจังหวะกดนะครับแล้วก็ SL ไว้ด้านบนได้โอเคไหมส่วน Target เนี่ยนะครับยังไม่ต้องเก็บไกลมาก ถ้าราคาย้อนกลับขึ้นไปนะครับเก็บ Target แรกก็คือ low นี้ก่อนนะครับเอาสั้นๆก่อนยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าราคาเนี่ยเราได้ short นะครับเราได้ sell เนี่ยด้านบนนะครับ SL ไว้บนหัวเนี่ยเก็บตรงเนี้ยนะครับก็จะประมาณ1ต่อ3นะครับก็โอเคละ1ต่อ 3.5 นะครับก็ได้เช่นกัน แต่ราคาต้องย้อนกลับขึ้นไปตอนนี้เลยนะ ห้ามลงมาแล้วค่อยย้อนกลับขึ้นไปไม่ค่อยดี จะต้องกลับไปช่วงแถวๆนี้เลยเนี่ยคือเอาง่ายตอนที่ผมกำลังไลฟ์อยู่เนี่ยมันต้องราคาเนี่ยต้องดันกลับขึ้นไปละแล้วค่อยหาจังหวะเข้าแล้วก็ SL ไว้ด้านบน ถ้าเป็นตามแผนนี้ก็จะได้ 3.5R งั้นถ้าเกิดว่าทองคำตอนนี้ในภาพรวมเรายังให้น้ำหนัก sell อยู่นะครับเราจะ sell ไปถึงแค่กรอบประมาณแถวๆนี้แหละครับคือแนวนี้ต้องระมัดระวังละถ้าราคาเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันเริ่มลงมาแถวๆแนวผมเนี่ยพวก 3,300 เนี่ยเริ่มที่จะต้องระมัดระวังละในการ sell เนี่ยอาจจะเริ่มเสี่ยงละเพราะว่าราคามันมีโอกาสที่จะกลับตัวเหมือนกัน ทีนี้มาดูภาพใหญ่กันบ้าง ทองคำภาพใหญ่เนี่ยที่จะสามารถนะฮะดันราคาขึ้นไปที่ all time high ได้ เรามาดูกันว่าโอกาสเขาเนี่ยจะมี สามารถดันขึ้นไปได้ไหม เรามาดูจุดที่เอาเฉพาะชุด sideway ก่อน เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยทำ high สูงที่สุด และตรงเนี้ยก็ทำ low ต่ำที่สุด งั้นแสดงว่าเราจะเอา 2 จุดเนี้ยเป็น mark ไว้เป็นบรรทัดฐานในการอ่านสวิงก่อน จุดสูงสุดและจุดต่ำสุด เท่ากับว่าจุดที่มีแรงขายมากที่สุดคือด้านบน จุดที่มีแรงซื้อนะครับดันราคาขึ้นไปได้ เอาเฉพาะชุดนี้นะ ก็คือสวิงนี้ เท่ากับว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ต่ำกว่าสวิงเนี้ยหรือสูงกว่าสวิงนี้ จุดนั้นน่ะจะทำให้กราฟมัน sideway เฉยๆครับ มองว่าจะไม่สามารถดันราคาผลักขึ้นไปได้ ฉะนั้นผมมองว่านะครับ ถ้าทองคำจะกลับขึ้นไปที่ all time high ได้เนี่ย มีอยู่ 2 อย่างที่มองไว้ 1. ผมมองว่าเขาจะต้องลงมากวาดตรงนี้ก่อน ผมจะมองว่าเขาจะมากวาดด้านล่างตรงนี้ก่อน เนื่องจากว่าในจุดนี้ครับ swing high เนี่ยไม่สามารถส่งทำ high สูงกว่าตรงนี้ได้ และ swing low นี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะดันสวิงนี้ชนะสวิงนี้ได้ ผมเลยมองว่าชุดนี้นะครับมันก็จะ drop ลงมาอีกมันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละ ฉะนั้นถ้าทองคำจะขึ้น all time high ได้ ผมเลยมองว่าราคาเนี่ยจะต้องมีโอกาสกลับลงมาด้านล่างนี้ก่อน และค่อยพักตัวเพื่อขึ้นต่อถึงจะมีโอกาสเป็นไปได้แบบนี้ งั้นเท่ากับว่าตอนนี้เราจะเห็นครับว่าราคาทองคำสังเกตไหมว่าแรงซื้อยังไม่ค่อยมี หรือแม้กระทั่งปัจจุบันตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยครับใน time frame day เนี่ยเราจะเห็นว่าแท่งนี้คือแท่งใหญ่ที่สุดเลยเนาะในชุดนี้เลยทั้งชุดเลยเนี่ยยิ่งกับการว่าท้ายผมมองว่าโอเค มันก็จะมีอีก 2 แบบหนึ่งก็คือ ราคาเนี่ยไม่สามารถหลุดชุดนี้ได้ ก็คือเนี่ยติดแนวรับชุดนี้เลย แล้วเกิดการฟอร์มตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปด้านบน ถ้าเขาจะกลับขึ้นไป all time high ได้ ผมมองว่าเขาจะต้องยืนในชุดนี้ให้ได้ครับ ก็คือหลังจากที่เขากลับตัวตรงนี้ไปแล้ว ก็คือต้องยืนตรงนี้ให้ได้ครับ ถึงจะดันราคาขึ้นต่อได้ ปิดยืนตรงนี้ให้ได้ และก็ต้องปิดชนะแท่งนี้ให้ด้วยให้ได้ด้วย ปิดเต็มแท่งนี้ให้ได้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะยันกลับมาที่แถวๆนี้ แล้วค่อยดันตัวเองขึ้นไป ฉะนั้นก็มันก็จะมุ่งขึ้นไปต่อ 3,500 3,600 นะครับ แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปถึงประมาณ 3,700 ดอลลาร์ แต่ตรงเนี้ยเลขตรงเนี้ยนะครับมันยังเป็นเลขที่ต้องบอกว่ามันเป็นคาดการณ์เฉยๆมันเป็นอนาคตที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เราตอบไม่ได้ 100% อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราวิเคราะห์นะครับตามสิ่งที่เราเห็นอย่างปัจจุบันตอนเนี้ยผมเห็นว่าโอเคเนี่ยราคาเนี่ยมันมองว่าถ้าจะผลักราคาขึ้นไปได้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่จุดเนี้ยแล้วก็จุดล่างตรงแถวๆนี้แหละที่มันจะดันราคาขึ้นไปได้เพราะว่าเนื่องจากสวิงเนี้ยกับสวิงเนี้ยเป็นตัวดันราคาขึ้นด้าน high ด้านบนถูกไหมงั้นเท่ากับว่าอะไรครับถ้าอยากจะสูงกว่านี้ต้องลงมาลึกกว่านี้เก็บของแล้วก็ดันขึ้น หรือต้องฟอร์มตัวแบบนี้แล้วก็ดันราคาขึ้นไปเบรกชุดนี้ได้ย่อแล้วก็ไปต่อ ถึงจะมองว่าทองคำเนี่ยจะกลับขึ้นไปราคา high high บ้านบนเลย แล้วก็มีโอกาส all time high ครั้งหนึ่งแต่ปัจจุบันตอนนี้นะครับบอกเลยว่ายังในภาพเล็กยังแล้วก็ถ้าเป็นภาพนี้อีกนะครับอาจจะใช้ระยะเวลานานมากๆเลยใครบอกว่าจะแบบ target ที่จะวิ่งขึ้นไป 3,500 3,400 กว่าๆเนี่ยนะครับใครอยากจะให้ราคามันกลับขึ้นไป 3,450 อะไรพวกนี้อาจต้องใช้ระยะเวลาหน่อยจากเท่าที่ผมคาดการณ์นะครับสมมติว่าอยู่ time frame day เนี่ยวัดไปเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาเกือบเดือนเลย อาจจะเป็นเดือนหน้าด้วยซ้ำที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะกลับค่อยกลับตัว หรืออย่างเร็วที่สุดอาจจะภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะครับที่จะกลับตัว ก็ต้องติดตามกันไปก่อนว่าราคามันหลุดได้ไหม ถ้ามันหลุดไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะยก low ขึ้นมาทำ low ที่สูงขึ้นเป็นภาพนี้ทำ low ที่สูงขึ้นก็คือเอาเงี้ยเป็นเบรกปุ๊บทิ้งไส้ไว้หน่อยแล้วก็ดันราคาขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปต่อแล้วก็หาจังหวะ follow buy ใหม่ตรงนี้บริเวณนี้ก็หาจังหวะ follow buy แถวนี้แต่ปัจจุบันตอนนี้หาจังหวะ sell กันนะครับหาจังหวะ sell กันซึ่งจริงๆมัน action มาแล้วเดี๋ยวเรารอนะครับให้ราคามันเข้าชิดมุมก่อนโดยปกติเวลาผมจะเทรดเนี่ยนะครับคือรอให้มันชิดมุมก่อนชิดมุมก่อน SL จะได้แคบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวกดตรงนี้กลางทางไม่คุ้มนะครับ SL วางไกลเกินประมาณนี้นี่ก็จะเป็นแผนนะครับทองคำนะครับผมถามว่าราคาทองคำสามารถจะวิ่งขึ้นไปถึง 3,700 3,600 3,700 ดอลลาร์ได้ไหมนะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นเนาะอย่างที่บอกเราทำได้เต็มที่นะครับแค่คาดการณ์เราจะคาดการณ์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับเราเห็นอะไรที่มันมากขึ้นแต่ปัจจุบันตอนนี้มันยังไม่ได้เห็นมากขนาดนั้นที่จะทำให้เราคาดการณ์ได้แม่นยำขนาดนั้นแต่ตอนนี้คาดการณ์ได้ว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสลงต่อนะครับมากกว่าอันนี้ยังแม่นยำกว่า BTC มาดู BTC นิดนึง BTC เนื่องจาก week ที่แล้วเนี่ยนะครับปิดไม่ดีเลยต้องบอกงี้ปิดไม่ดีปิดแบบนี้คือ reject ชัดๆตอนนี้ผมมองอยู่แค่2อย่างเลยอย่างที่1เนี่ยราคาไม่หลุด low นี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีแท่งเทียน2แท่งนี้ที่มันยก low อยู่แต่มันก็ไม่ได้สวยมากนะคือไม่หลุดแล้วขึ้นต่อขึ้นได้เลยนะอีกแบบหนึ่งนะหลุดเหตุผลที่ผมมองว่ามันหลุดเพราะว่าเนื่องจากแท่ง week แท่งนี้เลยแท่งเดียวจริงๆไม่ควรทำด้วยพอทำแบบนี้มาเนี่ย BTC เนี่ยมันจะลงมาครับลงมาสามารถลงมาได้ถึง112และ110ด้วย111 110เนี่ยมามีโอกาสถึงนะเนี่ย low เนี้ยมีโอกาสถึงแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับลงมาแถวๆนี้ด้วยซึ่งกรอบกว้างมากแล้วก็จะมีแนว SRF แนวรับ FIB ที่108นะครับอันตีเป็น10 109แล้วกันนะครับ108 500อะไรประมาณนี้ตราบใดที่ราคา BTC นะครับยังอยู่ในแท่งนี้ก็ยังเข้าซื้อได้อยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ควรเข้าซื้อมีแต่จะ sell จนกว่าราคามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบอกตอนนี้พ่อผมก็มองว่าราคามันมีโอกาสลงมาข้างล่างเหมือนกันทีนี้เราไปดูนิดนึง BTC เนี่ยนะครับต้องบอกงี้ครับภาพใหญ่ของเขาเนี่ยยังไงก็มองขึ้นอยู่แท่งไม่ว่าจะเป็นแท่งมันที่ปิดเขียวแต่ต่อให้มันปิดเขียวจริงๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะแท่งที่แล้วมันมีการรูดไส้นิดนึงถ้ามันปิดเต็มกว่านี้จะดีกว่านี้แต่ก็ยังมองว่ามันเขียวอยู่ BTC เนี่ยนะครับถ้าจากคาดการณ์ที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือว่าชุดเนี้ยมันเป็นชุดพักตัวแท่งมันแท่งนี้นะเป็นชุดพักตัวประกอบกับวีคด้วยก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะย่อกลับมาเหมือนชุดนี้เลยมันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าตรงเนี้ยวางขึ้นไปดันขึ้นไปทำสวิงดันขึ้นไป ทำสวิงและก็ดันขึ้นไปต่อ target ถัดไปที่ผมมองนะครับ BTC เนี่ยคือ150,000ชุดเนี้ยผมมองว่าเขาจะดันแรงมากๆเลยในชุดนี้อาจจะเห็นแท่งต่อแท่งต่อแท่งเลย4 week ติด มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ครับ1แท่ง2แท่ง3แท่งและ4แท่งติดเลย มันจะเป็น movement ชุดประมาณนี้แหละที่วิ่งขึ้นไปเป็นอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ชุดอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีแบบนี้วิ่งขึ้นไปอีกชุดหนึ่งโอเคไหมงั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเลยมองว่าถ้าใครที่บอกว่าอยากจะเข้า BTC เนี่ยตอนนี้ราคาลงมาข้างล่างเนี่ยเตรียมไว้เลย เตรียมตัวเข้าซื้อ BTC ได้เลย แล้วก็อย่าถือนานอย่าถือนาน target แรกเนี่ยผมมองเป้าแถวๆ150,000ก่อน แล้วก็ target โบนัสเนี่ยก็คือประมาณช่วง 200,000นะครับตามที่หลายๆคนคาดการณ์และอยากให้มันไปถึง แล้วก็มีอีกกาวหนึ่งนะครับอีกกาวหนึ่งอีกเป้ากาวหนึ่งก็คือ 300,000 ดอลลาร์อันนั้นให้มันเป็นแบบเหมือนโบนัสสุดๆไปเลยแล้วกัน จริงผมมา150,000ผมก็มอง target ของผมละ150,000ถ้ามันจะขึ้นไปมากกว่า150,000นะผมมองให้มันเป็นโบนัสไปนะครับเราจะได้ไม่ต้องเกิดการคาดหวังอะไรสูงมากขนาดนั้นเพราะเราก็ได้กำไรแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ BTC เนี่ยถามว่าถึง 200,000 ได้ไหมมันมีโอกาสขึ้นถึง 200,000 นะเพราะเป้าของมันเนี่ยมันมีรอบนี้มันมีโอกาสมากขึ้นไปถึง 300,000 ดอลลาร์หรือด้วยซ้ำนับตามสถิติเดิมที่มันเคยขึ้น แต่ทีนี้นั่นคือสถิติเดิม สถิติใหม่เนี่ยนะครับอาจจะน้อยลงก็ได้ครับ อาจจะแค่ประมาณ190,000 180,000หรือ170,000ก็ได้หรือ 200,000 ก็ได้หรือ 220,000 ก็ได้ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมดแหละ เราจะแม่นยำได้ก็ต่อเมื่อ ในชุดที่ราคาเนี่ยมันดันราคาขึ้นไปแล้ว แล้วเราก็จะเห็นการ movement ของเขาเนี่ยวิ่งเป็นแท่งต่อแท่งแท่งต่อแท่งแท่งต่อแท่งเนี่ยเหมือนอารมณ์ประมาณเนี้ยให้เราเห็นภาพประมาณเนี้ยเราค่อยมาคาดการณ์ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน สมมุติว่าราคามันลงมาใช้ตรงนี้แล้ว แล้วม้วนตัวกลับขึ้นไป ขึ้นแท่งต่อแท่ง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  มันก็ดีอยู่แล้วถูกไหมมันก็ส่งผลทำให้ราคาเนี่ยดันราคาขึ้นต่อเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเขาขึ้น ขึ้นแท่งหนึ่งลงแท่งหนึ่งพักแท่งหนึ่งแดงเถือก แล้วก็ค่อยๆขึ้นใหม่แท่งสั้นๆ เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไม่แรง พอมันขึ้นไม่แรงเกิดอะไรขึ้นครับ ก็แสดงว่าเป้าที่เราบอกว่าจะให้มันขึ้นไปถึง 200,000 อ่ะหรือ150,000เนี่ยมันก็อาจจะไปไม่ถึง เพราะถ้ามันจะขึ้นถึงจริงๆเนี่ยนะครับมันต้องอาศัยแรงที่ค่อนข้างแรงแบบนี้เลย อย่างนี้เลยครับชูตัวแบบนี้ขึ้นไปเลย ฟืดฟืดฟืดแบบนี้เนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้เลยครับ อันนี้ถึงบอกว่าบ่งบอกว่าแรง ฉะนั้นก็เลยมองว่าถ้าจะให้เป้าไปถึง 200,000 ได้เนี่ยชุดนี้ห้ามแผ่วก็คือขึ้นตลอดทาง แท่งใหญ่ๆตันๆเนื้อตันๆขึ้นไปเรื่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ครับถึงจะมองว่าราคามีโอกาสดันราคาขึ้นไปสูงๆแต่ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันเป็นแท่งสั้นๆแท่งต่อแท่งแท่งต่อแท่งแท่งต่อแท่งพักหลายๆแท่งแล้วก็ขึ้นแท่งสั้นๆไม่ค่อยเขียวเขียวก็เขียวแต่ไส้เยอะกว่าแบบเนี้ยไม่ work ละมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกลุ่มเนี้ยสังเกตไหมจากขึ้นแท่งต่อแท่งแท่งต่อแท่งมันเริ่มมาพักตัวอย่างเงี้ยสัญญาณไม่ค่อยดีละจากขึ้นแท่งต่อแท่งขึ้นต่อแท่งเห็นไหมแท่งเริ่มสั้นลงทิ้งไส้ทิ้งมีแท่งแดงกลุ่มนี้มันเลยพักตัวกลับขึ้นมาไงงั้นถ้าเกิดว่าการที่มันขึ้นรอบนี้ถ้ามันวิ่งขึ้นแท่งต่อแท่ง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 มันก็มีโอกาสขึ้นต่อถ้าสมมติมันยึกยักยึกยักอะลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างมันก็จะทุบลง get ไหมครับงั้นถ้าเกิดว่าเราจะถือ BTC ขึ้นไปเนี่ยนะครับเราอย่าเพิ่งชะล่าใจกับมัน กราฟเนี่ยมันมีย่ออยู่แล้ว มันมีขึ้นมันมีย่อมันมีลงมี cycle ของมันที่มันจะเกิดขึ้น แต่ปัจจุบันตอนนี้นะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะผมมองว่าราคาเขายังสามารถมองขึ้นต่อได้อีก ทีนี้มาดูกันนิดนึง ผมเนี่ยนะครับมองว่า BTC เนี่ยครับมันจะมีโอกาสลงตรงไหนตรงนี้เลยนะครับที่สามารถลงได้นี่ไง action แล้วมันมีสัญญาณที่มันจะเริ่มเทลงมาแล้วกรอบที่ผมมองไว้เนี่ย BTC เนี่ยก็คือเอาเป็นกรอบนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นกรอบนี้แล้วกันตราบใดที่ราคามันยังวนเวียนอยู่ในกรอบนี้และมี confirm sell เนี่ยก็ยังสามารถ sell ได้ ตอนแรกอะผมมองว่าตรงนี้มันคือ false break นะครับก็คือว่าราคาเนี่ยมัน false มันเป็นreject แต่ reject เนี่ยนะครับเนื่องจากแท่งเนี้ยโดยปกติแล้วพอ reject เสร็จปุ๊บมันต้องขึ้นแท่งต่อแท่งเลย แต่สิ่งที่เห็นนะประเด็นสำคัญมันคือตรงนี้ฮะไอ้กลุ่ม supply zone ตรงนี้มันยังไม่ผ่านเลยนั่นแสดงว่าอะไรครับ BTC นะครับมีโอกาสแตะแล้วลงต่อนะครับผมโฟกัส sell ได้เลย อ่ะ รอมันกลับขึ้นไปสักหน่อยนึงนะ หาจังหวะค่อยกดนะ ถ้าใครจะกดก็คืออาจจะดันด้านบนนิดหน่อยแล้วก็ SL ไว้ด้านบนนี้ ถ้าสมมุติโดน ค่อยหาจังหวะเข้าใหม่เพราะสุดท้ายผมมองว่าถ้ามันยังอยู่ในกลุ่มเนี้ย หรืออยู่ในสวิงเนี้ย มันก็ยังสามารถลงต่อได้ ยังมองลงอยู่นะ ก็แผนที่1 sell ตรงนี้ ถ้าโดน SL ก็ลองดูแผนที่ 2 ตรงนี้ครับ แถวนี้ ถ้ามี confirm sell ก็ sell ลงมาได้ก่อน เก็บ target ตรงไหน target ที่1เนี่ย เก็บชัวร์ๆเลยก็คือตรงนี้ก่อน ถ้าจะเอามากกว่านี้ก็ต้อง drop ลงมาละนะครับ แล้วค่อยมาเก็บด้านล่าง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 มาอีก โอเคไหมครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผน BTC งั้นถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใน low time frame นะครับ เหมือนทองคำเลย คือมอง sell แล้วก็ภาพใหญ่ไป buy ที่พวก day week ค่อยหาจังหวะเข้า buy กันนะครับ แต่ตอนนี้คือมอง sell ไปก่อนนะครับ มอง sell ไปก่อน ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตาม Mixer นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุก Subscribe นะฮะทุกการกดถูกใจคอมเมนต์ต่างๆนะครับแล้วก็ทุกการติดตามทุกช่องทางด้วยขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจผมแล้วก็ผมนะครับยินดีนะครับที่จะให้ความรู้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันนะครับในไลฟ์ครั้งถัดไปเนาะว่าผมจะมาไลฟ์เอาความรู้ตรงไหนมาให้กับทุกคนด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะนะครับเพื่อนคนไหนที่อยากจะเข้ามาปรึกษานะครับเรื่องการเทรดต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาทักมาตรงนี้ได้เลย ทักตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ inbox เข้ามาที่แฟนเพจได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ